มโนกรรมที่เราไปคิดอกุศล สมมุติบางทีเราก็เผลอนะเผลอคิดอกุศลใช่ไหม โยมบอกโอ้โหได้ผลแรงทำยังไงเนี่ย แก้ได้ พุทธเจ้าบอกละนันทิปัดมันออก เพราะขณะที่โยมกำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณโยมเนี่ยไปปฏิทิตังที่ผืนนานั้นแล้วอารมณ์คือผืนนา หน้าที่โยมคือละนันทิปัดมันออกทันที เพราะถ้าโยมไม่ปัดออกโยมเสพเช่นกำลังคิดเครียดแค้นคนนี้เหลือเกินคิดมันทั้งวี่ทั้งวัน โยมกำลังสร้างนิสัย นิสัยที่สร้างกับอกุศลพระองค์เรียกอนุสัย เราจะเกิดความเคยชินในการเสพคบอารมณ์ที่เป็นอกุศล เมื่อกายแตกทำลายคือร่างกายตายไป เราก็จะเคยชินในการคิดอกุศล สิ่งที่เราเคยเสพบ่อยคบบ่อยกับอารมณ์นั้น เหมือนโยมลองไปนั่งสมาธิแล้วก่อนนั่งสมาธิโยมดูการละเล่นเยอะๆโอ้โหนั่งไม่ไหวฟุ้ง เราก็จะเห็นแต่เรื่องภาพในหนังในทีวีอะไรเยอะแยะไปหมดนั่นน่ะ เราเสพอะไรเยอะจิตจะโน้มไปตามนั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยเสพกุศลเอามาเบียดพื้นที่อกุศลออกไป นะ พระองค์บอกในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย จิตเธอเนี่ยอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศล แล้วโยมจะหากุศลอะไรเอามาเบียดพื้นที่ความคิดอกุศลออก ง่ายสุดเลยเอาจิตรู้ลมหายใจ การรู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์เรียกว่ากุศลาสี กองกุศลที่แท้จริง เพราะมันคือตัวสติปัฏฐานสี่ นั่นเองเห็นไหมง่ายไหมอ่าบอกวิธี